ก็ตามนี้เลยนะครับ ครับ สวัสดีครับ พบกับผม OB Chanel นะครับ วันนี้เราจะมาสอนการติดตั้ง Minecraft ภาพสวยเวอร์ชัน หนึ่งจุดแปด นะครับ ก็มาเริ่มติดตั้งเลยนะครับ ส่วนลิงก์โหลดผมจะทิ้งไว้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ มาเริ่มกันเลยนะครับ ก็ดับเบิลคลิกเข้าไปเลยนะครับ ขึ้นมาแล้วก็กดต่อไปเลยนะครับ กดต่อไป แล้วเลือกคำว่า หนึ่งจุดแปด อันสุดท้ายนะครับ หนึ่งจุดแปด Shader กดต่อไปเลยนะครับ ส่วนติดตั้งก็แล้วแต่คุณนะครับว่าคุณจะติดตั้งไว้ไหน กดต่อไปนะครับ กดเริ่มนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วครับ ก็จะได้ออกมาสองโปรไฟล์อย่างนี้นะครับ คลิกตัวอันที่สองนะครับ รอสักครู่ขึ้นมาแล้วนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่จะตั้งชื่อว่าอะไรนะครับ ผมจะตั้งว่าอาซึโนะนะครับ กด play ไปนะครับ ก็กด play ไปเลย ใครชอบภาษาอังกฤษก็ไปครับ ใครจะเปลี่ยนเป็นภาษาไทยก็ทำตามเลยนะครับ นี่นะครับเจอแล้วครับภาษาไทยกดติ๊กไปนะครับ รอสักครู่ กดตกลงนะครับ ภาพมันจะบักๆแบบนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ก็ลองมาสร้างเกมดูเลยนะครับ กดที่สร้างโลก ติ๊กเป็นโหมดสร้างสรรค์ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้ก็เปลี่ยนชื่อแล้วแต่ครับ ผมจะเป็นหนึ่งนะครับ มันก็มาสร้างโลกกันเลยนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับ ภาพก็ ประมาณนี้ครับ ก็ ก็ตามนี้เลยนะครับ มีเงาอะไรอย่างชัดเจนนะครับ ภาพแสงสะท้อนนี่ ให้มันบรรยากาศแบบ สมจริงมาก ครับเป็นยังไงบ้างครับคลิปนี้หากชอบคลิปนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปหรือมาคอมเมนต์กันใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับแล้วเจอกันนะครับ